ชวนคุยและวิเคราะห์หนัง The Substance สวยสลับร่าง เป็นหนังที่ดูจบแล้วต้องเอาไปนอนคิดนอนตกตะกอนเอาไปทบทวนดูว่าหนังอยากบอกอะไรกับเราบ้าง เพราะว่ารู้สึกว่าเขาซ่อนอะไรหลาย ๆ อย่างไว้ในนั้น วันนี้ก็จะมาคุยให้ฟังว่าเพิร์ดนึกอะไรออกบ้าง เพราะฉะนั้น spoil แหลกนะคะ ใครยังไม่อยากโดน spoil ปัดไปก่อนได้นะ ตอนแรกเลยที่เห็นธีมเนี้ยนึกถึงเรื่อง Jekyll and Hyde นะคะ เขาเป็นหมอใช่ป่ะ แล้วก็ฉีดยาเข้าไปในตัวเองแล้วมันก็จะแยก good and evil ออกมานะร่าง evil ก็คือ Hyde และร่างดีก็คือ Jekyll หลังจากนั้นเขาก็มาตีกันเนี่ยแหละ ซึ่งมันแยกมาจากคนคนเดียว อันนั้นมันของผู้ชายใช่ปะในแง่ของผู้หญิงอะจะทำอะไรไปชัดเจนได้มากกว่าเรื่องของความงามอะเฉียบมากไอเดีย ก่อนที่จะไปดูอะเห็นเพื่อนโพสต์โปสเตอร์เยอะมาก ซึ่งแบบทำไมหนังมันมีโปสเตอร์เยอะจังวะ แล้วแต่ละอันก็คือแบบรูปน่องไก่บ้าง รูปตา รูปอะไรสารพัดเข็มฉีดยา สิ่งที่สะดุดก็คืออันที่มันเป็นโปสเตอร์แหวกหลังอะแบบเนี่ยหลังอันเนี้ย เราก็แบบรูปนี้มันคืออะไรวะเดี๋ยวจะรอดูในหนัง พอไปดูในหนังเท่านั้นแหละ อ๋อ อันนี้คือ การกำเนิดร่าง แกแบบพุ่งทะลุออกมาจากหลังของอีกคนหนึ่งสันหลังของร่างแม่ มันเหมือนเอเลี่ยนไหม ตอนที่ออกมาแล้วแบบ เอาศอกแทงออกมาก่อน มันสื่อถึงความไม่ปกตินี่แหละ ความเอเลี่ยนอะความแบบนอกโลกอะความไม่ใช่มนุษย์อะซึ่งมันจบไม่สวยอยู่แล้ว ยิ่งมาถึงท้ายเรื่องนี่แบบโคตรชัดอะแตกตัวกลายร่างได้ไม่สิ้นสุดอะเหมือนแบบ infinity อะตอนที่ทุกคนบอกว่า โอ้โห มันไปยิ่งกว่าที่คุณคาดคิดอีกเราก็นึกว่าอ่าโอเค เดี๋ยวมันต้องไปโพะบนเวทีนั่นแหละ มันก็จะมีช็อตที่แบบโดนฟาดแล้วก็โพะแตกงี้ใช่ป่ะเราก็นึกว่าอ่าโอเค น่าจะจบแล้วมั้งสักพักมือหลุดสเปรย์สเปรย์ทั่ว โอเค ยอมแล้วค่ะ เออ มันยิ่งกว่าที่คิดจริง ๆ ด้วยค่ะ แล้วสเปรย์ไม่พอคลานออกไปข้างนอก ออกไปโผล่ข้างนอก ไปสลายร่างข้างนอก ไม่พอ มีร่างย่อยกระดึบกระดึบไปแบบสู่ขิตที่ดาวที่นางกำเนิดมาอีกทีนึง ซึ่ง เออ อันเนี้ยมันสะเทือนใจนะว่านางนางก็เริ่มต้นจากตรงเนี้ย แล้วก็หวงแหนสิ่งเนี้ย ดาว Hall of Fame Walk of Fame เนี่ย ยอมแลกทุกอย่างทุกอย่างจริงๆ มีใครรู้สึกบ้างว่าร่างสุดท้ายไอ้ที่เป็น monster อะอลิซาซูเนี่ย ถึงแม้จะมีทั้งร่างของอลิซาเบธแล้วก็ซูอลิซาเบธและซูซ้ำๆๆๆกันอยู่ในนั้น มันเป็นอลิซาเบธ dominant ก็คือมีความอลิซาเบธมากกว่า ที่เรารู้สึกอย่างนั้นเพราะว่าอย่างน้อยเขาไปตัด รูปภาพอะมาสวมเป็นหน้า แล้วก็อีกก้อนเลือดสุดท้ายที่กระดึบไปขีดบนดาวอะเหมือนหน้าของอลิซาเบธในหนังย้ำหนักมากว่าแบบ remember you are one พวกคุณคือหนึ่งเดียวกัน พวกคุณคือคนเดียวกัน แต่สิ่งที่อีแต่ละตัวทำอะคือมันไม่สนใจอีกร่างหนึ่งเลยเว้ย ทั้งคู่ treat อีกร่างเหมือนเสื้อผ้าที่แบบอ่ะโผล่ออกมาแล้วก็ กองไว้ท่าไหนก็ท่านั้นอะไม่คิดจะไปจัดท่าให้มันดูดี อย่าคิดแม้กระทั่งว่าจะไปอาบน้ำใส่เสื้อผ้าให้ เอามันกองอยู่ท่าแบบทุเรศยังไงก็ก็อยู่อย่างนั้นอะทีนี้ในเมื่อร่างซูอะมันเป็นร่างที่ better version ใช่ปะมันสวยกว่าสาวกว่าแซ่บกว่าเด็กกว่า คือเอาเป็นว่า perfect ทุกอย่าง มีใครสังเกตบ้างว่านางมี super strength ด้วยนะ เพราะว่าตอนแรกที่เราดูอะแล้วมันจะมีช็อตที่แบบอยากเอาร่างป้าไปซ่อนอะแล้วนางก็แบบทุบห้องสร้างฝาสร้างห้องลับเองแบบมึงมีแรงทำได้ขนาดนี้เลยเหรอวะยังนั่งบ่นเลยนะผู้หญิงตัวเล็กๆมันทำอย่างนี้ได้ไงวะพอถึงตอนท้ายเรื่องอะแบบนางจับอีป้าโยนแล้วก็วิ่งแล้วก็นู่นนี่นั่นเราเรารู้สึกว่าเออนางอาจจะมาพร้อม super strength ที่มากกว่าผู้หญิงตัวเล็กๆปกตินะคะ มันคือพลังที่เกินมนุษย์รวมกับประสบการณ์ ห้าสิบ ปีในร่างสาวอะความ perfect นี่ก็คือไม่มีใครต้านทานได้แล้วอะและนั่นทำให้ซูเปลี่ยนไปซูแบบไม่มีใครนะไม่มีใครเอานางลงแล้วเช่นกัน การที่ซูไม่สนใจจะสลับร่างตามกฎเนี่ยก็คือการ ignore ร่างแม่ มันคืออีโก้ของคนเก่งไร้เทียมทานที่แบบไม่มีใครสู้ได้อีกแล้ว และกลืนกินเหมือนกับที่คนที่ให้สารเนี้ยมาพูดว่า เอ้ย เธอเริ่มกลืนกินคุณหรือยัง แล้วหนังมันก็สื่อถึงการกลืนกินเนี้ยแบบชัดๆตรงๆ อย่างเช่นนิ้วเริ่มเหี่ยวขาเริ่มติด เริ่มเหี่ยวไปครึ่งซีกผมงอก และสุดท้ายกลายร่างเป็นกอลัมน์ อันนี้คือการกลืนกินแบบเป็นรูปธรรม ถ้าหนังสื่อว่ากระทั่งตัวของนางเองร่างแม่ของนางเองนางยังไม่สนใจ คิดเหรอนางจะสนใจคนอื่นจริงปะเพราะจริงๆป้าอลิซาเบธอะรักและเทิดทูนซูมาก เพราะว่าแบบเธอคือสิ่งที่ฉันใฝ่ฝันอะฉันได้กลับมา มันคือการย้อนเวลากลับไปอะเนาะในวัยสาวอะและแบบเออเธอเธอเป็นคนที่ทำแทนฉันอะจริงๆมันเป็นความรู้สึกดีๆต่อกันเนาะแต่อีนางซูเนี่ยมันไม่ได้คิดแบบนั้นไงมันคิดว่าฉันต้องการจะเป็นร่างเดียว ฉันไม่ต้องการร่างแม่แล้ว ดูจบก็คือสงสารอะเออใครอยากปลงธรรมะอะไรเงี้ย เรื่องนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมาก ไปดูได้นะคะ ใครดูแล้วคิดยังไงอะเม้นบอกกันหน่อย